สวัสดีครับผมเดพาเพื่อนพี่น้องมีพามาเบิง โคมัสุ พี ซี สองร้อยตักดิน ใส่รถพ่วงครับผม นี่สิตักดินไป หน้างานอยู่สะพานไทยลาวครับแห่งที่สองจังหวัดมุกดาหารครับผม วันนี้มาแลนพ่วง ของผมก็ จอดถ่าคิวอยู่ครับจะให้หมู่ของเขาก่อน ว่าเขามาก่อน เลยพามาเบิ้ง แมคโคร โคมัสุ พี ซี สองร้อยครับ ของพอหน่อยเพิ่น นี่ตักไป แล้วคันหนึ่งแล้วครับเหลือนี่ เหลืออีกสี่คันอันนี้คันที่สอง รวมมันเป็นหาคันนะครับ เสียงสีดังจักหน่อยนะครับเพราะเสียงแมคโครตักเอ่อทำงานอยู่ครับ ตอนนี้ดินตอนนี้อยู่ ดินเอาดินอยู่ดงมั่นครับผม จังหวัดมุกดาหาร ดินนี่นี่ก็ จะแลน โอ้สิหลายขั้นอยู่ครับหลายรอบอยู่ เดี๋ยวคันที่สามที่ถอยเข้ามาครับ คันนี้เสร็จแล้วเต็มแล้ว แล้ว เดี๋ยวคุ้มผ่า แล้วนะครับ ช่วงนี้บ่ได้แล่นยางครับผมเลยมาแล่น มาเล่นดิน มาเบิ่งรถพ่วงถอยหลังเข้ามาครับผมเป็นถอยเอออน พาพี่น้องไปเบิ่งครับ เข้ามาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวผมไปเคลื่อนรถผมเข้ามาครับ แล้วปล่อยให้พอหน่อยแล้ว ตัก ใส่รถพ่วงคันนี้ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวผมไปเอารถผมก่อนรถผมจอด เนาะจอดขึ้นมา เดี๋ยวถ่ายคันนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวผมก็จะเอามาต่อจากคิวนี้ครับ ฮะพี่น้องฮะเดี๋ยวเจอกันอีกเดี๋ยวอีกถ่ายคิวตอนผมถอยหลังเข้ามาอีกครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนรถ ไปต่อคิวครับผมเดี๋ยวผมจะมารื้อผ้าก่อนพี่น้อง รื้อผ้าก่อน ตอนนี้ครับผมถอยหลัง มาใส่ดินแล้วครับ เดี๋ยวตัก ลูกเต็มก็จะตักใส่ แม่ใส่หลวนเต็มผมก็จะคุ้มผ่าแลนไปส่งนะครับ เอาคลิปนี้ ฝากติดตามฝาก กดไลค์นะมีเด้อครับผม สวัสดีครับ